เจริญธรรมค่ะ
เรื่องเท้าค่ะ
เจริญ วันนี้จะมาส่งการบ้านค่ะพอดีเคยตั้งศีลไว้ว่าบอกกับตัวเองและลูกๆว่าต่อไปนี้จะไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วค่ะพอดีมาเห็นหมู่มิตรทุกท่านใส่เสื้อวิถี แพทย์แผนไทยหมอเขียว ก็เลยรู้สึก กังวลว่าเราจะต้องมีหมู่กลุ่มเนี่ยใส่เสื้อเหมือนกันทีนี้ว่าเอ๊ะเราตั้งศีลไว้ว่าเราจะไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้ว เอ๊ะทำไงดีก็เลยถามดร.เฉงว่า มีป้ายไหมจะไปติดเสื้อตัวเก่าๆ <laughs> ที่มีอยู่เพราะว่าเสื้อแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีคล้ายคลึงกันเป็นคอแบบสไตล์คล้ายๆกันค่ะ ก็เลยบอกว่าเอ๊ะมีไหมดร.เฉงบอกจะต้องไปถาม อีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้ผลิต ก็เลยเห็นว่าเอ๊ะเสื้อตัวนี้ก็สวยนะคำพูดก็ดี ตรงใจจังเลยเอ๊ะจะซื้อดีไหมอ่ะก็กำลังเลือกไซส์อยู่แล้วดร.เฉงบอกใหญ่ไปนะมันไหลตกเอ๊ะเลยเขาไม่ให้เราซื้อแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น <laughs> ก็เลยขำตัวเองว่าเอ๊ะเราตั้งศีลมาแล้วเขาก็ไม่ให้เราซื้อจริงๆด้วย แต่ว่าก็เลยก็จะมาขอส่งการบ้านเรื่องแค่นี้ค่ะรู้สึกสบายใจค่ะที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรทีนี้ได้พูดกับน้องว่าน้องที่อยู่เป็นกลุ่มเดียวกันนะบอกว่า พี่เป็นอย่างนี้เขาบอกโอ้พี่ใจพี่มาแล้วก็เหมือนกันเสื้อมันก็เป็นตัวประกอบโอ้ยโล่งใจขึ้นเยอะเลยค่ะหายทุกข์หายกังวลเลยค่ะ นะ <laughs> ก็จะมาขอส่งการบ้านแค่นี้นะคะเพราะว่าจะต้องรีบทำงานค่ะนะคะ
เอาส่งกำลังใจไปนะคะทำงานอะไรคะตอนนี้น่ะ
รีบ มาปั้นคันนาค่ะถือจบ
<laughs>
แรกในชีวิตนะคะอายุ66ปีย่าง67 ได้ถือคันนาได้มาทำเกษตรกรรมรู้สึกมีความสุขมากเลย
ค่ะ
ส่งไปบอกลูกกับพ่อบ้านว่าแม่มีความสุขมากบอกว่าจริงๆหรือเปล่า มาถึงนะคะ ลูก ก็ซื้อ เต็นท์ให้อะไรให้ทุกอย่างเลยแต่ตัวเองประกอบไม่เป็นนะ
<laughs>
ลูกก็กังวลแม่ก็ไม่กังวลค่ะเพราะแม่บอกว่าแม่ในใจคิดว่าเรามากับหมู่มิตรดีหมู่มิตรดีต้องช่วยเหลือแม่ได้แต่ไม่ได้พูดกับลูกนะคะเดี๋ยวหาว่าแม่อวด <laughs> ลูกก็แต่ห่วงตลอดแม่กางเต็นท์ได้ไหมแม่กางเต็นท์ได้ไหมโทรมาถามตลอด บอกลูกไม่ต้องห่วง แม่มีคนช่วยมีคนมาเยอะแม่ไม่ได้มาคนเดียวนะลูกนะลูกสบายใจได้นะแม่มากับหมู่มิตรดีค่ะมีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยสังคมดีๆที่แม่เกิดมาไม่เคยเจอเลยค่ะเขาบอกอ๋อเหรอถ้าอย่างนั้นหนูก็สบายใจนะคะบอกสบายใจเลยลูกไม่ต้องห่วงแม่นะคะ แค่นี้แหละค่ะนะคะขอบพระคุณมากนะคะรบกวนเวลาของท่านอื่นนะคะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ ดู
ค่ะอนุโมทนาณัฐไทยนะคะพี่ณัฐไทยได้ทำฝันตัวเองให้เป็นจริงแล้วนะคะ ท่านมีความฝันกับการจะได้ทำกสิกรรมนี้นะคะ แล้วก็เป็นวิถีที่คำว่าความสุขจริงๆของท่านนี้เพราะว่าอยู่ใน จิตใจของท่านเราเคยฟังท่านส่งการบ้านและนี่คือความฝันของท่านนะคะ
ส่งไหมคะ ส่งไหมคะ น้องจะส่งไหมอ่ะเขามีคนเขาอยากจะส่งด้วย
เชิญได้ค่ะ
กับคารวะอาจารย์ค่ะกับคารวะคุณรู้นิดหน่อยคุณรู้คะหนูส่งการบ้านในการทำนานะคะยังไม่มีเวลาจะส่ง
ค่ะ
เป็นสภาวะธรรมตอนนี้ก็ เบิกบานดีค่ะแข็งแรงค่ะสาธุค่ะ
ช่วยรายงานชื่อหน่อยค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
เพราะว่าเห็นแต่ตาค่ะ ขอชื่อเสียงเรียงนามนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นที่จะส่งการบ้านก็เลยลืมกราบคารวะอาจารย์และครูรู้ทุกท่านนะคะขอเจริญอภัยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
พี่น้องเมื่อสักครู่มาจากที่ไหนคะช่วยรายงานตัวนิดนึงค่ะ พี่น้อง ทางบ้านจะได้รู้ค่ะ
มาจากไหนมารายงานตัวแล้ว ชื่ออะไร
ระวังระวังหน่อไม้จีน
มองแล้วมองหน้าไม่เห็น
ค่ะชื่อกิรณาสุขสุดคุณธนะนะคะ
นี่ขึ้นมา
เป็นจิตอาสาประจำ
โดนดอกไม้จีนเขา
สวนป่านาบุญ 2ก็การมาครั้งนี้ก็ได้โจทย์ใหญ่ค่ะ โจทย์ใหญ่ก็คือว่า เป็นการสื่อสารเข้าใจผิดว่าตัวเอง เป็นโควิดอะค่ะ นี่เราก็ต้องทำใจว่าเราจะรับกับ ลีลาเหตุการณ์ของหมู่ใหญ่ หรือเพื่อนใกล้ตัวเรายังไงใจเราทุกข์ไหม แต่ในเมื่อว่าสัจจะของ ตัวหนูเองอะ หนูมั่นใจว่าหนูไม่ได้ใกล้ชิด แบบที่ทุกคนเข้าใจอะค่ะเพราะว่าหนูรู้ดีว่า หนูได้เว้นระยะเพราะว่าหนูระวังตัวเองเมตรสองชั้นตลอดเวลา ที่อยู่ทางสวนสองอะค่ะ ก็เลยทำให้ไม่มีความกลัวตรงนี้ แต่มันอาจจะเป็นวิบากร่วมที่ว่า หนูไม่อยากมาภูผา หนูก็เลยได้มาแล้วก็โดนลงโทษวิบากค่ะก็เต็มใจรับยินดีรับ แต่ก็ สัจจะจริงอะค่ะถ้าเราไม่ได้ใกล้ชิดก็คือเราไม่ได้ใกล้ชิดอะค่ะ แค่เชื่อในสัจจะค่ะ
ค่ะ
ก็อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ไม่ยื
อย่าเหยียบไอ้นี่
นตรงกลาง ค่ะขอส่งแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
เอาไม่อยากไปภูผาแล้วทีนี้พอไปแล้วเป็นยังไงคะ
ไปแล้วก็ เบิกบานค่ะ
อันนี้คลื่นปกติเหรอ
แต่ที่ไม่อยากมาคือมันเป็นแบบว่า
4G
เรา เหมือนหนังสือที่เราอ่านแล้วแต่เราขี้เกียจจะอ่านต่ออะไรประมาณนั้นน่ะมันความรู้สึกว่า
คะ ไม่มันเป็นเครื่องเก่าแต่ว่า
ไม่มีไฟอะค่ะมันเริ่มจะติดแป้นนะคะ ก็เลยแบบ
อืม
จัดกระเป๋าก็วันสุดท้ายที่เขาจะมากัน ก็เลยต้องได้รับวิบากก็ได้จดข้อใหญ่
เออติดมั่งไม่ติดมั่ง
ก็ดีค่ะ
มันไม่ค่อย
เบิกบานพี่น้องก็โอเคให้กำลังใจ
จะส่งเพิ่มพูนก็อยากส่งได้ไหม
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหนูก็ปกติเนี่ยค่ะแต่เพียงแต่ว่าสงบเสงี่ยมเตรียมตัวหน่อยก็คงจะให้หนูนิ่งอ่ะเพราะหนูยังเป็นลิงอยู่
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
หนูก็พยายามข้อนี้อยู่พยายามนิ่งแต่พอหนูนิ่งแล้วมันรู้สึกว่าบางคนเขาก็ยิ่งกลัวหนูอะเพราะว่าเอ้ยนิ่งนี้ป่วยหรือเปล่า <laughs> วันนี้ก็เหมือนปลาได้น้ำใหม่ก็เลยกลับมาเป็นตัวตนเดิมแต่ในใจนิ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่มพูนเขาอยากจะส่ง
คุณลูกคะพอดีมีนักศึกษาคนจะส่งด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สาธุค่ะ
เพิ่มพูน
อาจารย์มีอะไรคุณลูกมีอะไรแนะนำหนูไหมคะ
เขายินดีด้วยนี่แหละแบบคุ้มค่าคุ้มค่านะคะเวลาเรามีโจทย์อะไรขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลของเราแล้วเราก็เก็บประโยชน์จากรางวัลนั้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
เรื่องมานี่
ค่ะ
อ่าอาเพิ่มพูน
เพิ่ม
เพิ่มพูนโคตรชมพูนะคะ
กับคารวะ ท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งกับคารวะ ครุทุกท่านค่ะ ดิฉันเพิ่มพูนชมพูรัตน์ค่ะ
เอาชมพูรัตน์ขอไปไม่อ่านนามสกุลท่านผิด
<laughs>
เชิญค่ะ
นักศึกษาวิชาราม7 ปีปีที่1ค่ะ จะมา
ไม่แล้วเมื่อกี้จบแล้วอันไหนอะ
ขอส่งการบ้านเรื่องเข้าร่วม <laughs> เข้าร่วมกับ กสิกรรมบนภูผาฟ้าน้ำครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้กำลังทำยกล่องอยู่นะคะ
พันนา
ยกล่องคันนาอยู่ค่ะก็เห็นพี่น้องเขา ส่งการบ้านก็เลยวิ่งตามมาส่งด้วยค่ะ <laughs> ค่ะตั้งใจมาส่งการบ้านในการ ร่วมมือร่วมใจในการ ร่วมแรงในการทำกสิกรรม กับการทำร่องนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่ก็ขอส่งเพียงแค่นี้ก่อนได้ไหมคะ
จิตใจเป็นยังไงคะไปอยู่ที่ภูผาวันนี้จิตใจเป็นยังไงคะ
นะคะ โอ้ ประทับใจมากค่ะยิ่งใหญ่มากไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาค่ะ <laughs> กลางคืนนี้ก็ตื่นเต้นมากตี 3ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอยากจะมาทำงาน ตอนเช้ามานี่ก็ได้ยินเสียงอาจารย์ โยคะอะไรก็ตื่นขึ้นมาทำโยคะก่อนล่วงหน้าค่ะ แล้วก็พอสายๆก็ออกมาทานข้าวแล้วก็
ค่ะ
เริ่มลงมือทำงานแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับพี่น้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
มีอะไร มีอะไรชี้แนะไหมคะดรนิดหน่อย
ค่ะไม่มีข้อชี้แนะมีแต่เพียง ความยินดีด้วยกับพี่น้องที่ได้อีกประสบการณ์หนึ่งของชีวิตนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ประสบการณ์นี้จะอยู่ในความทรงจำของแต่ละท่านนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ค่ะ โอเคแค่นี้นะไม่รบกวนท่าน
ค่ะ
นะค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุ
ค่ะ
ออนเป็นไงเห็นพี่น้องทางบ้านของเราเมื่อก่อนอยู่ซูมกันใช่ไหมตอนนี้ไปอยู่ในสถานที่จริงแล้วค่ะ
อ๋อรู้สึกยินดีกับพี่น้องค่ะ ที่ได้เห็นพี่น้องไปอยู่ตรง
ค่ะ
อะไรนะแดนในฝัน <laughs> ของแต่ละท่านที่ตั้งใจอยากจะไปใช่ไหมคะตอนนี้ท่านก็ได้ไปสัมผัส
ใช่
ได้ไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ <laughs> โดยเฉพาะอาณาไทยเนี่ยนะคะ เป็นยังไงคะไปจับขี้โคลนแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกผาสุกมากเลยเออนี่มันของจริงนะแล้วตอนทำนี่นะได้อารมณ์เนี่ยเป็นครูสอนด้วยนะคะเพราะว่าตัวเองก็ถือจอบไม่ค่อยเป็นตัวเองจะทำยังไง
ค่ะ
ที่อารมณ์ก็สอนแล้วการทำคันนาปั้นคันนาครั้งเนี้ยได้ปฏิบัติธรรมไปด้วยนะเพราะอารมณ์นะคะเขาบอกว่าพี่ตอนที่ยกเนี่ยหายใจเข้าตอนลงหายใจออกแล้วก็เอาแรงโน้มถ่วงโลกกันลงโอ้โห นี่มันเป็นอย่างนี้เองเลยเหรอเนี่ยการทำกสิกรรมนี่เราได้ปฏิบัติธรรมได้ไม่ต้องไปเดินย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอพองหนอยุบหนอ <laughs> แล้วก็ทำได้อยู่ในทุกสถานการณ์ที่เขาพูดอีกคำหนึ่งนะคะพี่ติดใจมากเลยใจอยู่ตรงไหนจอบอยู่ตรงนั้นนะพี่โอ้โหพี่ทำอย่างนั้นตลอดเลยแล้วผาสุกมากไม่เหนื่อยเลยนะคะ
โอ้
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยค่ะแล้วไม่เมื่อยด้วยตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเราไม่เคยทำงานหนักขนาดนี้คืนนี้เราต้องปวดเมื่อยแน่ๆเหมือนกันเราไปตีเทนนิสเราไปเล่นกอล์ฟกลับมาเนี่ยเราจะปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัวเลยถ้าครั้งแรกอ่ะคิดเลยนะว่าคืนนี้เราต้องปวดเมื่อยแน่ๆเลยจะทำยังไงดีไปดีท็อกไปอะไรกันแล้วไม่เป็นไรหรอกทำใจผาสุกไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะตื่นเช้าตี
เออใช่
4ขึ้นมาฟังธรรมะอาจารย์ตอนตี 3ค่ะได้ยินเสียงอาจารย์ ธรรมะของอาจารย์แล้วก็ฝึกโยคะอาจารย์ตลอดเลยค่ะได้ยินเสียงและทำตลอดจนถึงตอนนี้ก็ทำงานทานข้าวแล้วก็มาทำงานเลยค่ะ ไม่มีเมื่อยไม่มีอะไรเลยไม่มีอาการอะไรรู้สึกตัวเองโล่งเบาสบายด้วย แล้วรู้สึกขอบพระคุณมากเลยได้มาปฏิบัติธรรมด้วย
ค่ะ
โมทนาค่ะ
ค่ะเอาอีกนิดนึงอะไรคะ
ขออีกนิดนึงค่ะ ตอนที่หนู ได้แจ้งไปว่าเป็นเหน็บชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ที่มาทำที่นี่นะคะ แล้วก็ถอดรองเท้า เหยียบดิน เหยียบเหยียบมันตอนคืนมารู้สึกดีขึ้นเลยค่ะในอาการเหน็บชามันหายไปนะคะ ไม่น่าเชื่อ <laughs> ลืมขั้นนี้เลยว่าเราเหยียบดินเหยียบเหยียบเหยียบเงี้ยใช้เท้าเปล่าเนี่ยเหยียบ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ามันอาการดีขึ้นมากเลยค่ะอาการเหน็บชา สงสัยกระแสไฟมันลงดินมั้งคะ
ได้ธาตุอาหาร
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ มีอะไรไหมคะถ้าไม่มีอะไรก็ไม่อยากจะรบกวนท่านอื่นค่ะที่เราอุตส่าห์แทรกรายการเข้ามานะคะ
อ๋อพี่น้องยินดีนะคะยินดีที่ได้เห็นบรรยากาศพี่น้องที่อยู่ได้เห็นสภาวธรรมของพี่น้องที่อยู่บนภูผาฟ้าน้ำนะคะที่ไปร่วมบำเพ็ญเราได้เห็นความผาสุกเบิกบานนะคะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ
ลำดับต่อไปเชิญอา ณัฐิธาไหม ตอนท่านใดคะลำดับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
หน้าที่